ไม่สวยแล้วไง ขายดีก็แล้วกัน บทเรียนความสำเร็จจาก Crocs เมื่อพูดถึง Crocs หลายๆ คนคงต้องนึกถึงรองเท้าแตะที่มีรูปทรงหัวรองเท้าที่โต มีรูกลมๆ อยู่ตามจุดต่างๆ บนหัวรองเท้า ซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่ามันเป็นรองเท้าที่มีทั้งคนที่ชอบสุดๆ และเกลียดสุดๆ ไปเลย แต่ถึงแม้ Crocs จะถูกมองว่าเป็นรองเท้าที่แสนจะน่าเกลียดสักเท่าไหร่ แต่รู้ไหมครับว่าในไตรมาสที่ผ่านมา Crocs กลับกวาดรายได้ไปมากกว่า 640 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และรายได้จาก Crocs ณ ปัจจุบันก็ยังเติบโตกว่าช่วงเดียวกันในปีที่ผ่านมาถึง 93% เลยทีเดียว ตั้งแต่เริ่มออกขายในปี 2002 Crocs มีรายได้อยู่ที่ 24,000 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งรายได้ของ Crocs ก็ก้าวกระโดดเป็นอย่างมาก จนในปี 2007 Crocs สามารถมีรายได้ถึง 168 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่แล้วในปี 2008 รายได้ของ Crocs กลับติดลบมหาศาลจากเป้าหมายที่อยากตอบรับความต้องการของลูกค้ามากขึ้น แต่ฐานที่มั่นของบริษัทกลับยังไม่แข็งแรงพอทำให้ Crocs กลับมาตีโจทย์ใหม่ นั่นคือการกลับมาโฟกัสกับสิ่งที่พวกเขาถนัดมากที่สุด นั่นก็คือรองเท้า Crocs นั่นเอง แล้วอะไรทำให้ Crocs นั้นสามารถรักษาฐานผู้ใช้และยังเป็นที่นิยมอยู่ในปัจจุบัน คำตอบแรกเลยครับคือการ collaboration หลังจากที่ Crocs สามารถฟื้นตัวกลับมาได้ ทางบริษัทก็ได้ร่วมมือกับเหล่าคนดังอย่าง Post Malone Justin Bieber และ Bad Bunny ทำให้ Crocs กลายเป็นเทรนด์ในหมู่วัยรุ่นที่ติดตามเหล่าคนดัง นอกจากคนดังแล้วครับ Crocs ยังร่วมมือกับแบรนด์แฟชั่นระดับโลกอย่าง Balenciaga รวมถึงแบรนด์ฟาสต์ฟู้ดอย่าง KFC ที่ปล่อยคอลเลกชันรองเท้าลายไก่ทอด พร้อมหมุดตกแต่งรองเท้ารูปน่องไก่อยู่บนหัวรองเท้า หลายๆคนก็คงคิดนะครับว่าใครจะไปซื้อ แต่รู้ไหมครับว่ารองเท้า Crocs ลาย KFC ขายหมดภายใน 30 นาทีแรก หลังจากเปิดตัว ว้าว อย่างที่ 2 คือ personalization หลังๆมานี้การ personalization กลายเป็นจุดขายของหลายๆ แบรนด์ดัง ซึ่งอย่าง Crocs เองก็ได้ดึงจุดนี้มาเป็นจุดขายของตัวเองผ่านตัวติดรองเท้า หรือที่เรียกกันว่า Jibbitz ซึ่งในปัจจุบันครับก็ถูกผลิตออกมาในหลากหลายรูปแบบมากขึ้น เพื่อให้กลุ่มลูกค้าได้เลือกซื้อ และแสดงความเป็นตัวเองออกมาผ่านตัวติดรองเท้า รวมถึงยังเพิ่มความสนุกให้กับการสวมใส่รองเท้า เพราะลูกค้าสามารถสลับสับเปลี่ยนตัวติดรองเท้า และแมทได้ตามลุคแต่ละวัน และสุดท้ายครับ Know your customer Crocs รู้เป็นอย่างดีครับว่าลูกค้าหลักของบริษัทในตอนนี้คือกลุ่ม Generation 4 ทำให้ Crocs ตัดสินใจก้าวไปทำการตลาดบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่คนกลุ่มนี้ใช้งานกันอย่างเป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็น TikTok ไม่ว่าจะเป็นการสร้าง Challenge Croctober หรือการใส่ Hashtag #StepBack และ GetCrocs ที่เชิญชวนให้ลูกค้าออกมาอวด Crocs ในรูปแบบของแต่ละคน รวมถึงยังเอาใจใส่แพทย์พยาบาลที่เป็นหนึ่งในลูกค้าหลักของตัวเอง โดยการออก Jibbitz ลายสาธารณสุข และการทำหมวดรองเท้าสำหรับแพทย์และพยาบาลบนเว็บไซต์อีกด้วยทำให้ได้ใจกลุ่มคนเหล่านี้ไปเต็มๆเลยครับ ถึงแม้ว่าเส้นทางของ Crocs จะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบจากเสียงติจากผู้คนมากมายว่าเป็นรองเท้าที่น่าเกลียดที่สุด แต่ Crocs ก็ยังสามารถคงความเป็นตัวของตัวเอง พร้อมกับยังสามารถกวาดรายได้มหาศาลด้วยกลยุทธ์ที่ได้กล่าวมาข้างต้นนั่นเองครับ